ยุโรปเนี่ยเขาก็มองว่ามีเรื่องของนโยบายการคลังชุดใหญ่ นะครับจากฝั่งของเยอรมัน นะครับนโยบายการคลังตรงนี้เนี่ยก็ เรียกได้ว่า ร้อยวันพันปีไม่ค่อยได้เกิดขึ้นเพราะว่าฝั่งของยุโรปอะปกติแล้วเขาจะดำเนินนโยบายการคลังเนี่ยค่อนข้างระมัดระวัง
ค่ะ
เป็นงบออกมาแบบสมดุล ครั้งนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ฝั่งเยอรมันเขาได้รัฐบาลใหม่ปุ๊บนะครับก็ดำเนินนโยบายการคลังแบบขาดดุลนะครับแล้วก็ตั้งเป้าใช้เงินกว่า ห้าแสนล้านยูโรนะครับในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและก็ความมั่นคงทางด้านการทหาร นะครับ เนี่ยเขาก็มองว่าตรงนี้น่าจะทำให้ GDP เยอรมันดีขึ้น GDP ยุโรปดีขึ้นในขณะเดียวกันตลาดหุ้นยุโรปตอนนี้เนี่ย มันยังมี discount เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเยอะอยู่ นะครับ พี อี ยุโรปอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบห้า เท่า สิบสี่ เท่า ของอเมริกายัง ยี่สิบ กว่าเท่า ยี่สิบสอง เท่าก็ยังห่างกันอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นนี่คือความน่าสนใจ นะครับแม้ว่าจะจะแพงกว่าในอดีตแต่ถ้าเทียบกับอเมริกาด้วยกันมันยังเรียกว่าถูกยุโรปส่วนจีนก็ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่เราเห็นนะครับปรากฏการณ์ นะครับ เรื่องของ เอ ไอ ธีม เอ ไอ นะครับแล้วก็เรื่องของแรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจของตัวรัฐบาลรวมไปถึงการจับไม้จับมือกับบรรดาภาคเทคกับตัวสีจิ้นผิงนะครับ แต่จริงๆแล้วโดยรวมนะผมว่าจีนเนี่ยคีย์สำคัญของจีนตอนนี้เลยนะ สภาพคล่องสูงมาก